สนับสนุนโดย Honda Scoopy i ใหม่ Fun Unlimited ออกลายซ่า
เรากำลังอยู่กับความซี้ดความซ่าและเรื่องราวสุดมันของสี่ศิลปินจากค่าย SMALLROOM
ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ผมว่าเราไปเติมพลังความ SEED ให้แบบเต็มที่เลยดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยทั้ง 4 ศิลปินแห่งค่าย Smallroom รออยู่แล้วไปเลย ต่อไปครับพี่แจ๊บของเรานะครับ ตอนนี้มากับซิงเกิลใหม่เลยที่ชื่อว่าซ่าได้อายอดครับ
จริงๆ เพลงนี้ก็พยายามต่อยอดจากอัลบั้มที่แล้วครับ ถ้าเกิดพูดถึงเนื้องานดนตรีครับ ก็คือยังมีความโจ๊ะความเสดิร์ดอยู่ แต่ว่าThe Richman Toy จะทำให้จังหวะมันกระชับขึ้นครับ ก็คือ แทนที่ แฟนเพลงเนี่ยจะมาดิ้นกันในงาน ครั้งนี้อยากให้ทุกคนมาโดดกันมากกว่าครับ ในเพลงเนี่ยเนื้อหามันก็จะเกี่ยวกับว่าวัยรุ่นอย่านอนครับ เพราะว่าจะนอนทำไมในเมื่อยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่ทำตามฝันครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นอนนะไอ้น้องอย่านอนวัยรุ่นอย่านอนเฮลกันหน่อยน้อง
คือได้ข่าวว่าพี่แจ๊บเนี่ยก็มีส่วนช่วยในอัลบั้มของพี่จีดาด้วย
ใช่
ช่วยเรื่องอะไรบ้าง
จริงๆแล้ว
จะมีทีมอยู่
ก็คือเป็นทีมเกี่ยวกับเนื้อเพลงโดยเฉพาะแบบเหมือนประชุมนั่งโต๊ะกลมกันแล้วก็ใส่ไอเดียกันก็จะมีแบบเขาอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ของเซเลอร์นี่ก็เซโลงัง
เซโลงังก็มีครับประโยคใหม่นะครับ
ก็คำว่าเซ็งจังซวยอย่างเวอร์นี่ก็ผมเอง คือผมคิดเงินเขาเป็นประโยคประโยคไป คิดแล้วมันเสลอเนี่ยของผม แต่ก่อนจะไม่ใช่
สมุดสรุปแล้วสามประโยคกี่บาททั้งหมด
ก็เพลงนี้ผมได้ประมาณ 500 ก็ได้แต่ประโยคละ100ครับได้ประมาณ500 บาท
เซ่โรงงานตั้งแต่เช้าเซ็งจังสวยอย่างเวอร์คิดแล้วมันเสลอสาบกว่าจริงเจอ
พี่เป้อัลบั้มออกมาแล้วคือ Auto Erotic
ครับผม
อยากถามว่าพี่เป้อารักษ์ใน Auto Erotic กับเป้เสลอเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง
ถ้าเป็นวงเสลอนี่เราจะทำเหมือนกับเป็น entertainment คนดูเต้นสนุกสนานตอนที่ดูใช่ไหมแต่ว่าอารักษ์ไปเล่นคนก็จะงง
งง
ข่าวล่ามาเร็วตำรวจจับคนร้าย เขาเป็นแพะหรือไม่ เราก็ไม่รู้
ในการเล่าเรื่องครับในการเล่าเรื่องในแบบความคิดของผมครับซึ่งคือตอนแรกเนี่ยที่ทำออกมาเนี่ยโดนด่าเยอะมาก
โดนด่าเยอะว่า
แบบอะไรของมันเนี่ยบ้าป่ะเนี่ยแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาเพราะว่าเหมือนกับว่าคำวิจารณ์ที่มีชื่อคนเขียนนะฮะที่ไม่ได้ลอยในอากาศนะฮะเขาจะพูดถึงมันในแง่ดีครับตอนนี้คือผมอยากทำอัลบั้ม2มากแต่ว่าเจ้าของค่ายบอกว่า
อย่าเลย
ถ้าชุดแรกขายไม่หมดห้ามทำเพราะฉะนั้นฝากทุกคนซื้อด้วยนะครับเหลือประมาณ1,000 แผ่นครับผม
ซื้อไปผูกหางช้างอะไรอย่างนี้ก็ได้ดี
นะฮะสมควรแล้วฮะเขาจะแต่งงานคุณไหมเนี่ย
ไม่แต่งไม่ได้
เป้ของเราฮะซื้อซีดีแถมสร้อยด้วย
ใช่ครับ
สำหรับอัลบั้มนี้นะฮะ
แต่ว่าตอนนี้สร้อยเป็นสร้อยที่เป็นโลโก้ของอารักษ์อมรสุนทรีครับ เป็น Double A man Double A นี่อัลบั้มผมขายค่อนข้างดีนะครับ
อ๋อ เพราะว่าสร้อย
เพราะว่าสร้อยใช่ก็สมมติถ้า
Double A man
อีก1,000 แผ่นที่ขายไม่ได้ก็บอกพี่ลุงปั๊มอีก1,000 แผ่นเพิ่มเฮ้ยปั๊มอีก1,000
ผมขอโทษ
มาเลมาเล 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 ฉันอยากหาเธอ ที่มาเลเซียมาเลมาเล
อัลบั้มเดี่ยวนี้จะเป็นผมแต่งเนื้อทำนองทุกอย่างทั้งหมดครับ
พี่เป้ทำเองเพราะว่า
ไม่มีใครเข้าใจ
ใช่ครับเพราะเวลาเป้จะเดินมาพร้อมกีตาร์โปร่งเนี่ยทุกคนก็สมมุติกินข้าวอยู่ก็ตามก็ต้องรีบกินให้เสร็จ
เพราะว่า
ต้องเดินหนีออกไป
เดินหนี
ทุกคนเลยว่าทุกคนในค่ายจะรู้กัน
จะรู้กัน
แรกๆก็คือก็ยังนั่งแหละแล้วฟัง พอสักสองสามครั้งก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ้ย มันเริ่มไม่ใช่ถ้าเกิดถ้าจะบอกไปตรงๆอ่ะ
เสียแบบ
บอกไปพูดไปตรงๆก็เสียใจ
เวลาเขาแบบเขาจะแต่งเพลงได้เรื่อยๆเพราะเขาเป็นคนแต่งเพลงเองอยู่แล้วแล้วแบบแต่งเกี่ยวกับนู่นแต่งเกี่ยวกับนี่แต่งเกี่ยวกับอะไรไปเรื่อยแต่ว่าแต่งก็แต่งไป ยังไม่อยากฟังตอนนี้
ถามว่าอยากฟังไหม
ยัง อย่าเรียกว่าไม่อยากยังเอามาเลมให้ไปได้ก่อน
คือขนาดเป็นอัลบั้มเดียวใน Smallroom ที่ผู้บริหารอย่างพี่รุ่งไม่ลงเข้ามายุ่งข้องเกี่ยว
คือเป็นอัลบั้มแรก
เซ็นเช็คจ่ายตังค์อย่างเดียว
ไม่เป็นอัลบั้มแรกที่เข้าอัดแล้วพี่รุ่งไม่มาฟัง mix ครับ อันนี้ถามว่าพี่รุ่งฟังยังโอ้ยังจะเอาจะปั๊มไปแล้วพี่เออปั๊มไปเลย
มีฉันเป็นโชเฟอร์ขับรถเธอบอกไม่เอาเธอจะขับรถเองเธอจะไปหาเขาโดนตบโดนตีมาที่ต้องคลานเขาเขาออกคำสั่งเธอเขาจะให้เธอเห่าเธอมาในบ้าไอ้สา เด็ด
ถามถึงทั้ง 4 คนนะครับล่าสุดได้ร่วมงานกันได้ทำอะไรกันไป
ครับชื่อเราทำเพลงร่วมกันชื่อเพลงว่าเพื่อนกันไม่จำกัด
ให้เธอช่วยแชร์
คนที่แค่จะกดไลค์
จะไกลเท่าไร
ส่งข้อความส่งข้อความ
ส่งความคิดถึงให้เธออ่านรักไม่มีสะดุด
สุดเขตประเทศไทย
ต้องยกความดีความชอบให้กับคนแต่งเพลงสองคนครับ คือคุณบิวเลมอนซุปแล้วก็คุณรัฐทูคัลเลอร์
ครับผมเพลงนี้ออกมาก็เพราะมากเพราะมากแล้วก็น่าจะฟังแล้วก็น่าติดหูหลายๆคนนะครับทั้ง
ใช่ครับ
4 คนได้ร่วมร้องกันหมดทั้ง 4 คนก็ได้มี keyword แต่ละคนอย่างเป้จะเป็นทะเลทะเล อันนี้จะเป็นส่งข้อความส่งข้อความของผมคนที่แคร์กดไลค์อันนี้ก็จะ
ทั้งเพลง
ทั้งเพลง ร้องทั้งเพลง
มีคนแอบไปให้กำลังใจพี่เป้ด้วยใครอะไรยังไง
เรามี VTR
สุดเขตประเทศไทย
ในการถ่ายทำโฆษณาเนี่ยครับมีการถ่ายเบื้องหลังครับผมแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยน้องแพนเค้กครับก็มาเป็นพิธีกรภาคสนามครับแล้วก็ถามทั้งสี่คนว่าเป็นยังไงการถ่ายทำในวันนี้
เวลาเขาสัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์ครบทุกคนไหมเขาไม่ได้เจาะสัมภาษณ์เป้คนเดียว
ของผมน้อยสุดครับ
สัมภาษณ์ผมเยอะสุด
เพราะว่า
ถามว่าอันนี้พี่ชื่ออะไรนะคะ ไม่รู้ ก็สำหรับใครที่ มีเรื่องราวพวกนี้นะครับว่าเป็นเพื่อนกันแล้วต้องแบบไปเอ็นติดคนละที่กันอยู่ต่างจังหวัดกันก็นี่แหละครับ chat and share กันได้ตลอดเวลา
กับเพลงที่ชื่อว่า
เพื่อนกันไม่จำกัด
วันนี้ทั้งสี่ท่านมีโชว์มาให้เราชมกันด้วย
ใช่ครับ
ถูกต้องเลยครับ
กับเพลงนี้ค่ะ
เพื่อนกันไม่จำกัดกัดกัด
One, two, three, yo.
อีกไม่นานแล้ววันนี้เราต้องจากกันไป อยู่ที่มุมไหนล่องเหนือหรือขึ้นใต้
ทะเลทะเล
ทุกเรื่องราวต่อไปจากนี้จะร้ายหรือดีอย่างไรให้เธอช่วยแชร์
คนที่แค่จะกดไลค์
จะไกลเท่าไร
ส่งข้อความส่งข้อควา
ส่งความคิดถึงให้เธออ่านรักไม่มีสะดุด
ม
สุดเขตประเทศไทย
แบ่งปันทุกอย่าง
ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหน
ส่งเป็นสัญญา
ที่มาจากใจ
จะแชร์ความฝันที่มีด้วยกันทุกวันไม่จำกัด หากว่าเธอเหงาเธอก็แชทมาบอกไม่เป็นไร สอบวิชาไหนแอบชอบใครก็บอกคิดยังไง ทุกเรื่องราวต่อไปจากนี้จะร้ายหรือดีอย่างไรให้เธอช่วยแชร์
คนที่แค่จะกดไลค์
จะไกลเท่าไร
ส่งข้อความส่งข้อควา
ส่งความคิดถึงให้เธออ่านรักไม่มีสะดุด
ม
สุดเขตประเทศไทย
แบ่งปันทุกอย่าง
ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหน
ส่งเป็นสัญญา
ที่มาจากใจ
จะแชร์ความฝันที่มีด้วยกันทุกวันไม่จำกัด จะแชร์ความฝันที่มีด้วยกันทุกวันไม่จำกัด จะแชร์ความฝันที่มีด้วยกันทุกวันไม่จำกัด
และตอนนี้ครับก็ถึงเวลาที่จะมาเจอกับภารกิจหินหินซีซีของเราในวันนี้แล้วนะฮะ
ได้ข่าวว่าทั้ง 4 ท่านเนี่ยเป็นตัวพ่อตัวแม่ของ social network เลย การแชทการอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว การ
ครับ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เล่นทั้งวันนะครับ
อะไรนะ
เล่นทั้งวัน
เล่นอะไรติดเรื่องการแชท
ใช่ทวิตเตอร์เล่นไปทั้งวัน
วันนี้นะคะเราจะให้ทั้ง 4 ท่านเนี่ยได้ใช้อุปกรณ์ในการแชทนะคะแชทส่งต่อเรื่องราวซี้ดๆซ่าๆโดนๆเนี่ยในการทำภารกิจในวันนี้กัน กับภารกิจที่ชื่อว่าเพื่อนกันมัน SEED อยู่แล้ว
ให้เธอช่วยแชร์
คนที่แค่จะกดไลค์
จะไกลเท่าไร
ส่งข้อความส่งข้อความ
ความคิด
นี้นะเราก็ต้องทำการแบ่งเป็นสองทีม
แบ่งเป็น2ทีมก่อน
หนูอยู่ทีมพี่เป้ค่ะ
โอ้โห อะไรมันจะชัดเจนขนาดนี้
อุปกรณ์ในการแชทของเราในวันนี้
โอ้โห
นี่ของทีมคุณ
ครับ
colorful มาก
colorful ครับ
อันนี้ของทีมเรา
อ้าวแล้วถ้ามันใช้คนละรุ่นคนละแบบอย่างนี้มันจะ
แน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะพี่ดิม ไม่ว่าจะเป็นมือถือรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถแชทหากันได้
คือระบบนี้ปึ๊บแชทได้ทุกรุ่น
ได้เลย
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
นี่แน่นอนเลยทีเดียว
24 ชั่วโมงไหม
ใช่เลยค่ะ แชทหาสมมติคนเกลียดพี่ดิมแชทคุยกันก็ได้สมมติอันนี้สมมติค่ะ
กติกาของภารกิจของเราในวันนี้นะครับก็เล่นกันไม่ยาก เพราะว่าผมจะมอบภารกิจโดยการแชทไปหาทั้งสองทีม สั่งให้ทำโน่นทำนี่ทำนั่น ทีมไหนที่สามารถทำภารกิจได้สำเร็จเสร็จสิ้น แล้วก็วิ่งเข้าเส้นชัยได้ก่อนแล้วก็ ผมก็จะมอบตำแหน่งผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้ไปเลย
ไปเลยค่ะ ไปแล้วไป เป็นลูกคู่นี่เป็นลูกคู่พี่เป้
ผมอยู่ผิดทีมไหมเนี่ย
มองมองมองฉันมองแต่ telephone
ถามดิมหน่อย ดิมอยู่ไหนแล้วอ่ะ
พี่ดิมอยู่ไหนครับ สบายดีหรือเปล่า สบายดี
โอ้โห ที่ชอบของแต่ละคนเนี่ยหลากสไตล์กันมาก ๆ ไม่รู้ว่าถ้าเห็นคำสั่งในภารกิจด่านแรกเนี่ย แต่ละคนจะมีความสุขล้านลา เหมือนตอนเดินเล่นกันหรือเปล่านะ
เห็นแค่การออกตัวของแต่ละทีมก็รู้แล้วนะครับว่าภารกิจของเราในวันนี้เนี่ย SEED อย่างแน่นอน
ภารกิจที่ว่านี้นะคะ จะทำให้สี่ศิลปินสุดแนวของเราเนี่ยร้องซีดซีดกันหรือเปล่าคนว่าต้องติดตามค่ะ
Yo, yo, yo.